นี่คือขุมทรัพย์มหาศาล
อีสานบ้านเฮา
สารบ้านเฮา
อีสานยังเป็นแหล่ง
ผลิตอาหารเลี้ยงคน
อาหารของคน
คนอีสาน
มากมีความคิด
มากมายความคิด
ต่อไปอีสานจะ
รวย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 
รวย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 
ใครอยากเลี้ยงนกนางแอ่น
มาปรึกษาเฮา
มาปรึกษาเฮา
0951788709 ถ้าเฟซนะเจ๊หมอนคาแคร์ บ้านโนนเห็ดไข่ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์
ชัดเลยฮะ สนใจโทรมาได้นะครับเป็นครูที่ดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เมื่อก่อนนี้นะครับเราจะรับทราบกันว่า รังนกนางแอ่นหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจ ทำรังนกนางแอ่นนั้นต้องสัมปทานจากรัฐเลยนะครับ จะอยู่ๆไปทำเองไม่ได้เพราะถือว่าเป็น สมบัติของหลวงนะครับในพื้น ภาคใต้ซึ่งเขาก็ทำกันอยู่มีการประมูลไป แล้วก็ คนที่มีบ้านติดริมทะเลนะครับตั้งแต่นี่แหละ ชายทะเลรอบอ่าวไทยภาคตะวันออก ยาวไปถึงภาคใต้ คนที่มีบ้านนะฮะก็สร้างรังนกนางแอ่น บางคนก็ถึงขนาดว่า ปิดตึกตัวเองให้นกอยู่แล้วตัวเองไปอยู่บ้านเล็กๆเพราะว่าในช่วงนั้นรังนกนางแอ่นนั้น ราคาสูงมากแล้วก็ส่งขาย ไปต่างประเทศบริโภคภายในประเทศ ไม่คิดกันว่าณวันนี้นะครับ การ ทำรังนกนางแอ่น จะขยายเข้ามาในภาคอีสานแต่ก็มันคงเข้ามานานแล้วนี่ข่าวสารเนี่ยการรับรู้อาจจะอยู่ในวงแคบ ผมมาที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทธไทยสงฆ์ แล้วก็บอกว่ายังมีที่อื่นๆอีกนะครับจังหวัดริมชายโขงจังหวัดที่อยู่ในใจกลางอีสานอย่างร้อยเอ็ด วันนี้ ก็ทำกันหมด ซึ่งตรงนี้เรามาคุยกับผู้ประกอบการจริงนะครับ เอาพื้นที่ข้างๆบ้านเนี่ยทำเป็น ที่อยู่อาศัยของนกนางแอ่นแล้วก็เก็บรังมันมาที่จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่มีแบรนด์ เมื่อกี้ชิมไปแล้ว ก็เป็นรังนกนางแอ่นแท้แต่เขาไม่มีแบรนด์ แต่ถ้าไปวางขายตามร้านชำแต่ผมไปผ่านไปเนี่ยผมไม่กล้าซื้อกิน เพราะว่า <laughs> กลัวของปลอม แต่คนที่ทำเขาบอกว่าขายเท่าไหร่ ก็ไม่พอนะวันนี้ไม่พอขายเพราะคนที่ซื้อนั้นเขารู้ว่ามันเป็น รังนกนางแอ่นแท้นะครับเพราะเขารู้จักเจ้าของ แต่เราเนี่ย ไม่มั่นใจ แต่คนที่เขารู้เขามั่นใจ เราเนี่ยจะมั่นใจต่อเมื่อมีการรับรองนะครับมีนู่นมีนี่ออกมา เพราะของมันแพง ก็มาถามคนที่ ต้องถามกำนันก่อนดีกว่าเนาะ กำนันเนี่ย เมื่อ ลูกบ้านหรือญาติของตัวเองเนี่ย มาสร้างรังนกนางแอ่น เมื่อ3 ปีที่แล้ว กำนันพูดว่าเขาบ้า
ใช่ครับ ก็ตอนเห็นหลาน
อืม
เขยกับ หลานสาวมาทำนะครับ
อ่า
ผมก็บอกว่าไอ้มึงบ้าหรือเปล่าที่จะมีนกนางแอ่นมาทำตรงนี้
อ่า
นะครับก็เลยต่อว่าเขาอยู่ทำไมลงทุนตั้งแสนสองแสนเนี่ย นกตรงไหนที่เขามาอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
เราเคยเห็นตั้งแต่อยู่ชายทะเลใช่ไหมครับที่เป็น นกนางแอ่นที่เขาไปอยู่เยอะๆนะครับแต่ทีนี้พอเห็นหลานเขยกับหลานสาวมาทำเนี่ยนะครับ เป็นนกแอ่นเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับก็ดูเข้ามาเรื่อยๆครับจนกว่าว่า2
อืมเนาะ
ปีที่แล้วก็ผ่านไป พอตกปีที่3นะครับก็เห็นเขาทำผลผลิตอันนี้เป็นของจริงเว้ยไอ้ผมนั่งรถผ่านทุกวันมันก็แจ๊กเล็กแจ๊กเล็กแจ๊กเล็กอยู่อย่างเงี้ยครับก็
อืม
พอตกมาปีที่แล้วเห็นเขาขายจำหน่ายนะครับก็ ชาวบ้านก็กินกันด้วยดีนะครับแล้วทีนี้ ส่วนปีนี้นะครับเห็นเขาบอกว่าได้อยู่
อืม
เดือนละโล2
สะ
โลนะครับก็เป็นรายได้นะครับอันนี้
นะ 3 ปี
ที่ทำอยู่นะครับอยู่ในเขตของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับตำบลแดงใหญ่นะครับบ้าน
อ๋อ นี่นี่อำเภออะไร
ใหม่ชัยพจน์
อ๋อบ้านใหม่ชัยพจน์
อันนี้เป็นโนนเห็ดไข่ นะครับหมู่ที่8ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแยกออกมาจากพุทธิสงฆ์นะครับตรงนี้ก็ขอแจ้งให้ท่าน
อ๋อ อ่า
ได้รับทราบครับ
นะครับ กำนันทีแรกบอกเขาบ้า
บ้าครับ
ตอนนี้กำนันจะบ้าซะเอง
บัดนี้เห็นเขาทำสำเร็จแล้วก็เห็นเขาได้เป็นเดือนเดือนละ10,000 กว่าบาทช่วงนี้นะครับก็ ถ้านานๆไปนะครับ
อ่า
มันมีเยอะเดี๋ยวนี้ถ้ามีได้ถึง เป็น 5-6 พันตัวเงี้ยก็อาจจะได้เดือนละ
อืม
4-5-6 หมื่นนะครับก็เป็นโอกาสดีกับของเขานะครับที่เริ่มทำ
กะอีก10 ปีข้างหน้าอีก
อีก 10
อ่า
5ปี
ปีข้างหน้า
เนาะ
ข้างหน้า
5 ปีข้างหน้า
มันก็ต้องมีโอกาส
ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ครับครับ
5 ปี10 ปีข้าง
อ่า
ก็เดี๋ยวนี้
หน้ามาก็
ก็ เห็นเขาไปขายทุกวันนะครับหลังจากที่
อ๋ออ๋อ
สิ้นเดือนพอเดือนมาเขาก็เอาอย่างนี้ไปขาย
นะ
ก็เป็น ที่มันของแท้แน่นอน 100% นะครับ
อืมเนาะ
ครับ
เออก็ จาก พื้นที่ที่อาจจะปลูกข้าว แล้วก็ทำการเกษตรกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ มูลค่าของพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เศรษฐีอีสานก็ เยอะนะครับระดับเถ้าแก่นี่ทั่วทั้ง19จังหวัดมารวมกันแล้วอาจจะเยอะกว่ากรุงเทพด้วยก็ได้ นี่คือการเติบโตก้าวหน้า หลังจากที่คนอีสานเนี่ยออกไปทำมาหากิน นอกจังหวัดของตัวเองไปสู่ พื้นที่เจริญสุด ได้รู้ได้เห็นได้ทราบได้นู่นนี่แล้วก็ดึงสิ่งนั้นกลับมาอาทิยางพาราเป็นต้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ นี่ไปเห็นทางพื้นที่ติดแถบทะเล เขาเลี้ยงนกได้ก็มาทดลองเลี้ยงในพื้นที่ภาคอีสาน แล้วก็ได้อย่างนี้จริงๆเนาะ
ใช่เรื่องจริงครับทีนี้
อ่าอ่า อ่า
หลังจากที่คนแถว บ้านใหม่ตำบลแดงใหญ่นะครับ คือแต่ก่อนเนี้ยประสบการณ์เนี่ยครับก็ไปทำงานต่างถิ่น
อืม
มากที่สุดนะครับตั้งแต่ปี 2531เนี่ยครับยาวถึงกระทั่งปี 2545 ฟองสบู่แตกใช่ไหมครับ
อืม
ก็แตกกลับมาบ้านนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีการประกอบอาชีพ นะครับ มากที่สุดก็คือ หมู่ 5หมู่ 6หมู่ 7หมู่ 8หมู่ 9ครับ
อืม เนาะ
เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจ ดีครับ ทุกอย่าง เป็นไปได้นะครับ
อืมเนาะ
สวยหรูดีกว่าทำนาอีก100 เท่าครับ
<laughs> มาถึงคนเลี้ยงจริงไปรู้ไปเห็นยังไงครับ ว่าน่าจะลอง
ก็ไปเห็นหลานทำครับหลานเขาทำมาเขาได้ผลมาเขาก็เลยให้มาลองทำดู
โอ้หลาน อืม
ทดสอบดูมาลองดูมันพอทำไปแล้วมันก็ได้อย่างที่เขาบอกไว้อะครับ
อืมอืม
ลูกหลานก็ว่าให้ทดสอบดู
เมื่อแรก เมื่อแรกเรา หลานให้ทดสอบยังไงในการเรียกนกเรียกอะไรเนี่ยให้มันมา
ก็ใช้เสียงมาเปิดก่อนครับ
อัดเสียง อัดเสียงนกมาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเปิดเหมือนว่าเฮ้ยเพื่อนกูอยู่นี่นะเวลาผ่านมาแล้วได้ยินมาหาเพื่อพวกนะ
คือทดสอบดูว่ามันมีนกมากหรือน้อยอะไรเงี้ยครับ
ทดสอบยังไงฮะ
ก็ใช้ลำโพงเสียบต่อเสียงดึงขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อในแฟลชไดรฟ์อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับในแฟลชไดรฟ์ต่อที่
นานไหมกว่ามันจะมา
ก็ประมาณ10 กว่านาทีครับ
โอ้เลย
ครับ
ก็จะดูเลยว่าเอ้ยมันบินมาแล้ว
ใช่ครับนกมันจะบินมาเกาะที่ลำโพงเราครับ
เออ โอ
แล้วก็บอกว่าให้สร้างเลยแล้วก็สร้างเลยครับ
้ อืมพอเห็นมาแล้วก็ เริ่มสร้างละ
ใช่ครับ
โอ้
ตอนที่เราทำอยู่พอทำเป็นปล่องเสร็จเนี่ยมันจะลงไปข้างล่างหาเราเลย
เหรอ
ครับ
ทำปล่องไว้
ที่ใช่ฮะที่เราสร้าง
โอ
คือเราทำยังไม่เสร็จมันจะเข้าไปเลยครับ
้ อืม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  โอ้มันก็
คือจะไปบินอยู่ข้างในภายใน
อืม เมื่อแรกเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ้ยมันมีนกไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็สร้างมา ปีที่สองก็เริ่มเยอะขึ้นครับ
อ๋อ
ปีที่สามนี่เราก็ได้ผลครับ
เหรอ
ครับผม
อืมเอาทีนี้การลงทุนนะ มันต้องลงทุนมากไหมครับ
ผมมีโรงเรียนอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็เป็นพวกไม้เนี่ยลงไปอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับ
เหรอ
ครับ
ไม้อะไรนะที่ว่า
มันเป็นไม้
หยิบไม้มา อันนี้สิ่งที่อยู่ภายใน
ใช่ครับไม้ตัวนี้เป็นไม้นกเกาะอยู่ภายในครับ
อ๋อ
ตัวนี้เราต้องสั่งซื้ออย่างเดียวครับ
จากมาเลมาเลย
ใช่ครับไม่สามารถทำได้
เป็นไม้จากทะเล
ใช่ครับไม้ตัวนี้จะไม่มีกลิ่น
แล้วในบ้านเรามีไหมล่ะไม้พวกนี้
ไม่มีนะครับ
เหรอ
ครับ
ไม้ไม่มีกลิ่นแต่นกชอบ
ไม่เห็นมี ไม่มีใช่ครับ นกมันจะเกาะถ้าไม่มีกลิ่นไม้
อ๋อ เดี๋ยวกำลังงงคือนกพวกนี้บางทีมันอยู่ทะเลใช่ไหม ผมนึกว่ามันมีได้กลิ่นไม้ได้กลิ่นทะเลติดไม้มามันมาอยู่ไม่ใช่ กลับไม่ใช่อีก
ไม่ใช่หรอกครับผมคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าเนื้อไม้เนี่ยมันจะเป็นไม้ชักล่องอย่างเงี้ยครับ
มันเบา มันไม่เหมือนไม้
ไม้เบา
มันเบา
ของเรา
ครับ
เอามาทำคล้ายๆเป็นที่อยู่ของมันเป็นรังนะ
ใช่ครับ ครับต้นทุนจะหนักอยู่ที่ตัวไม้ครับ
เหรอ แผ่นนี้เท่าไหร่
แต่ก่อนนี้ซื้อเม็ดหนึ่งมันอยู่เท่าไหร่
เม็ดละ400
400
เดี๋ยวนี้ถูกค่ะ
เม็ดละสิ เหรอ
ตัวนี้ถูกแล้วครับ
เม็ดนี้กว้างเม็ดยาวเม็ดอย่างนี้ไหม
คือความยาวเนี่ยฮะตามหน้าเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ทำได้ยาวแค่นี้แต่แค่
คือยาวเม็ดนะฮะมันจะมาเป็นท่อนหนึ่ง3 เม็ด4 เม็ดแล้วแต่เราจะสั่งไม้
ความแคบก็เท่านี้
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย400
ค่ะเม็ดละ400
เม็ดละ400คือความยาวเม็ดละ 400ครับผม
ตีไปเลย โอ้นี่มันหนัก
3 เม็ดก็1,000 กว่าบาท
มันหนักที่ไม้นี้
ครับคือตัวไม้นี่แพง แต่ตอนนี้ถูกลงแล้วครับ
แล้วนุ่นเป็นสังกะสีอะไรใช่ไหม
ก็สังกะสีปกติทั่วไปข้างในก็เป็นไม้แผ่นเรียบยิง
เหรอ
แล้วก็ อัดเป็นใยแก้วอยู่ด้านใน
สามสี่ชั้น สามสี่ชั้นค่ะ
เป็นใยแก้วข้างในครับ
แล้วสังกะสีมันไม่ร้อนเหรอนก
ไม่ครับมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
ข้างในมันหลายชั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อมันแผ่นกรองแสงอะไรต่างๆมันกรอง
ค่ะ
มีใยแก้วข้างในอีก
แผ่นกันความร้อนฝ้าไม้สามสี่ชั้นนะคะ
เออ ที่ผมไปเจอไอ้นี่ดีกว่าสังกะสีดีกว่าเมทัลชีต เขาเรียกว่าโพลิเมอร์สังเคราะห์ ฝนตกก็ไม่ดัง แล้วเงียบ แล้วเอารถยนต์มาย่ำเนี่ยนะวางย่ำเนี่ย ปรากฏว่า มันคืนรูปได้ อุณหภูมิก็ไม่ร้อน เนี่ยก็เลยมาบอกไว้เผื่อต่อไปจะสร้างนะลองดู
ทุนเราไม่เยอะ
ไม่มันถูกกว่าโพลิเมอร์ด้วย
นะคะ
ใช่นะ
<laughs> ต่อไปไงหมายถึงต่อไป
ครับ
นกได้อยู่อย่างร่มเย็น เนาะอันนี้บอกไว้ก่อน เอามาแพงข้างในเนี่ยนะ
ค่ะแพงแพง
ครับตรง แพงตัวนี้
แพงไม้
ครับแพงไม้
แพงไม้อย่างอื่นไม่แพง
เขาเกาะต้องเกาะไอ้นี่ไหม
เกาะครับเนี่ยก็จะเกาะอย่างนี้เลยมันเหมือนกับค้างคาวครับ มันกับค้างคาว
เขาจะคายน้ำลายมาไว้ตรงไหน
ก็จะ น้ำลายนี่ส่วนมากบางทีถ้านกเยอะมันจะไปทั่วเลยครับ
มันจะ
เหรอ
แต่ตามหลักจริงมันจะอยู่ตามมุม
จับเป็นแนว
อ๋อ
ของมุมไม้ครับ
เหรอตามมุม
อยู่มุมครับ เพราะตอนนี้จะตีอยู่ประมาณ30 เซนถึง40 เซนระยะห่างของไม้
เนาะ
ครับผมเรียงกันไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะเห็นข้างใน
ห่างเงี้ย30-40 เซนแล้วแต่
ครับ เสร็จแล้วเวลาเขาสร้างรังเสร็จมันจะมีไข่ มีลูกใช่ไหม
ครับผมครับผม
ซึ่งช่วงนั้นเราจะไม่เก็บ
ไม่เจ็บครับ
ให้เขาอยู่อาศัยจนพร้อมจนลูกเขาไปได้แล้วใช่ไหม
ลูกบิน
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
ลูกบินได้แล้วเราถึงเก็บมา
ค่ะ
เนี่ยคือน้ำลายเขารังเขาเนี่ยเก็บมาแล้วก็ทำเป็นสิ่งนี้เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังออกมา
ใช่ครับ
นี่แหละเป็นของแท้เลย
อ่า
ไม่มีสิ่งเจือปน
อ่า ทีนี้พอลูกเขาบินได้ลูกเขาก็ไปสร้างรังต่อ
ใช่ครับ
ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพิ่มไปเรื่อยๆครับจาก100ก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็รังหนึ่งก็มีสองมีสามบ้าง
อ๋อ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเนี่ยเขาจะทำรังทั้งนั้นน้ำลายเขามีผล
ใช่ครับ
เนาะ
ทำรังมั้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ถือว่าเป็นอีก อาชีพหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีที่ในเขตภาคอีสานแล้วก็เอาวิธีเนี่ยไปทดลองเรียกนกมา แต่ถ้ามีนกท่านก็ถือว่าไม่ต้องทำงานอะไร งานท่านก็คือเก็บรังนกนางแอ่นขาย แล้วก็เหมือนมีเงินเดือนมีบำนาญ ตลอดทั้งชีวิตนี้เลยซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบการทำนาไร่หนึ่งปีได้ไม่กี่พันเนาะ
ขาดทุนครับ
ขาดทุน เรายังทำกันอยู่
ค่าเก็บเกี่ยวค่าไถ108ประการถ้ารัฐบาลไม่ให้ค่าเก็บเกี่ยว 1,000 เนี่ยขาดยังไงก็ขาดครับ
<laughs> รัฐบาลช่วยตลอด
อันนี้ทำแล้วนี่มันไปชั่วลูกชั่วหลานหมดเลย
ใช่ คืออีสานเนี่ยได้แค่1ไร่เนี่ยไม่เกิน400โล
โอ้ไอ้นี่ยาว
เพิ่มอย่างเดียวไม่มีลดมีแต่เพิ่ม
มีแต่เพิ่ม
ครับ
ทนทุนนะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้อยู่ยาวไปเลย
ยาวเลยครับ
อยู่ยาวเลยครับ
แล้วเราก็ไม่ได้
กินทุกเดือนเดือนละ
เลี้ยงอะไรมีแต่เอาน้ำให้อย่างเดียว
15,000 บาท
ให้น้ำมัน
น้ำเข้าอย่างเดียวอาหารก็ไม่มีครับ
เอาน้ำประปาเนี่ยให้เขานะ
ค่ะเปิดน้ำใส่อ่างนะเป็น
ใช่ครับ เป็นบ่อน้ำใส่อ่างไว้
เหรอ แล้วอย่างสมมติ1ไร่ นะ1ไร่เนี่ย เราสามารถสร้างโรงเรือนลักษณะได้หลายโรงไหม
โอ้เยอะเยอะ
ได้เยอะครับ
นะ
ค่ะ
ได้เยอะ
อันนี้เป็นเพียงแค่ทดลอง
ค่ะ
ครับ
เห็นไหมครับนี่คืออีกรูปแบบของการลงทุน ที่น่าทดลองถ้าภาคอีสานทำได้ดังนี้นะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ๆน้ำทั้งหมดเนี่ย โหผมเชื่อว่านี่คือขุมทรัพย์มหาศาล ที่จะ ไหลมาสู่ ดินแดนที่ถูกขนานนามว่าแห้งแล้งที่สุดของประเทศไทยแต่ว่าวันนี้มันก็ดีขึ้นมามากแล้วมากแล้วมากแล้วและยังจะดีต่อไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีอะไรจะฝากไปถึงผู้คิดจะเลี้ยงนกนางแอ่นในอนาคตของดินแดนภาคอีสานบ้าง
คนที่คิดจะสร้างอ่ะ ต้องคือมีเงินแล้วก็ทำแล้วมันกับทิ้งไว้ก่อนนะครับ
อืม
เราอย่าไปคิดว่าจะ
อืม
ทำปุ๊บปั๊บได้เก็บเลยไม่ใช่
อืม
เราต้องใช้เวลา
เนาะ
นอกจากว่านกที่เยอะ นกเยอะก็ประมาณปีหน่อยๆก็ได้เก็บครับถ้านกไม่เยอะก็
อืมอืม
ประมาณ3 ปีครับ
อ่าอ่าอ่าเนาะ
ต้องทำใจสร้างแล้วต้องทำใจ
ค่อยๆเริ่ม นะค่อยๆทดลองไปเรื่อยๆอย่าใจร้อน
ครับผม ครับผม
อ่า เนาะ แล้วก็
แล้วผลสำเร็จจะมาทีหลัง
นะ ใจร้อนเนี่ยก็จะเสียเรื่องไปหมด ไม่ใช่ว่าลงทุนปั๊บ วันนี้พรุ่งนี้จะได้ไม่ใช่
ไม่ได้
นะ ค่อยๆเหมือนเล่นหุ้นเหมือนกัน <laughs> ต้องใช้เวลาหน่อยซื้อปุ๊บขายปั๊บไม่ได้ <laughs> เออ
แฟนผมบอกแรกๆก็จะทุบทิ้งเนี่ย
เลยแฟนจะทุบทิ้งเลยเพราะไม่เห็นนกมาตั้ง3 ปี
ครับ บอกผมทุบทิ้ง เขาไม่ได้ดูนกเหมือนผมผมดูนก
อื ม
ผมก็บอกว่าบ้า
เออ
2 ปีเนี่ยผมบอกว่าบ้าจริงๆมึงบ้าจริงมึงเอาเงินไปทิ้งเลยเดี๋ยวนี้เห็นเขาขายปั๊บหายบ้าเลยครับ
หายบ้าแล้วตอนนี้ เออ ใช่ป่ะ
ทีนี้อยากทำเองแล้ว
อ่า
ก็อยากจะลองดู
ใช่ป่ะสมมติมีที่5 ไร่ก็ค่อยๆทำก่อนนะทำสักงานหนึ่งอะนะไม่ถึงครึ่งงานอะไรเงี้ยเออแล้วก็ทิ้งไว้อันนี้ก็ทำปกติไปก่อนถ้ามันดีขึ้นก็ขยายขยายขยาย
ส่วนมากคนที่เขามีทุนเยอะเขาก็สร้างแบบที่ว่า8อย่างเงี้ย8 คูณ 20 เมตรอย่างเงี้ยฮะทำ3 ชั้น4 ชั้น
อื
ตอนนี้ก็ทำกันหลานเขาก็ทำกันอยู่ที่แถวหนองคายเยอะ
ม โอ้เนาะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่าจะไปดูเนาะ
ครับแถวนั้นเยอะมีแต่เป็นบ้านตึกทั้งนั้นเลย
เอออันนี้ โอ้ปูนให้ปูนเลยเนาะ
4 ชั้น ครับใช้ปูน
อืม
ก็ช่องลงช่องเดียวเหมือนเดิม
บางคนก็เป็นเท่าแก่อยู่พุทธไทยสงฆ์เนี่ย แต่ยังไม่รู้ไปดูไกลๆ <laughs> เฮียน้อยกลับมาเอาบ้านกูเลี้ยงกันเนี่ย <laughs> เอานะครับเรื่องราวดีๆบนผืนดินอีสานของเราเนี่ยนะครับยังไม่หมดสิ้นอยู่เพียงแค่นี้และเชื่อว่าอนาคตภายข้างหน้า จะดีมากขึ้นกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เลิกตำน้ำกินท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินแล้วก็มีข้าวเหนียวสาวสวยแก้มเลือไม่เชื่อก็ลองมาเที่ยวอีสานกำลังสีเขียวขอเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ขอเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ ผ่านมาอีสานเชิญแวะบ้านหมู่เฮาปวดหนักปวดเบาแวะกินข้าวกินน้ำตัวดำแต่ใจขาวนั่นหนอชาวบุรีรัมย์เช้าสายบ่ายค่ำก็ไม่เคยต่ำน้ำกินก็ไม่เคยต่ำน้ำกิน เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ตำน้ำกินแล้วนะครับใช่ไหมครับ เราเลี้ยงนกนางแอ่นกินรังนกใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีสานแข็งแรงไหมครับ
แข็งแรง
<laughs> อีสานไม่ได้แข็งแรงเพราะเอาควายไถนา <laughs> แต่อีสานแข็งแรงเพราะกินรัง
นก
นะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง